ก็ฉันเห็นว่าตรงนี้มันว่างอยู่ฉันก็เดินมาต่อคิวแล้วฉันผิดตรงไหนมันจะอะไรกันนะกันหนาฮะคนอื่นเขายังไม่โวยวายเลยอะ
คนอื่นไม่โวยวายอ่ะใช่ว่าเขาจะพอใจนะคะมาทีหลังก็ไปต่อแถวห้องหลังสิป้าควรมีมารยาทบ้างนะคะ
ถ้าจำคนผิดหรือเปล่า
หนูเห็นนะว่าป้าได้ของไปแล้วอ่ะแล้วไปแอบเนียนมาทำตัวเหมือนว่ายังไม่ได้อ่ะ
อย่ามายุ่งกับกระเป๋าของฉันนะอะไรเนี่ยเด็กอะไรเนี่ยของของฉันนั่นน่ะ วันนี้มีอะไรบ้างอะ
มีหลายอย่างเลยจ้ะเลือกได้เลย
ต้มจืดเหรอ เอองั้นเอาอันเนี้ยแบบเนี้ยให้พี่2 ชุดนะกลับบ้าน
ป้าคะ
ขนมก็เอาเดี๋ยวเหลือไว้ให้ป้าด้วย
นี่ป้า มาแซงคิวคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงคะ
อะไร ฉันไปแซงคิวอะไรใครที่ไหน
ก็ที่ยืนอยู่นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าแซงคิว
เอ้าก็ฉันเห็นว่าตรงนี้มันว่างอยู่ฉันก็เดินมาต่อคิวแล้วฉันผิดตรงไหน
ก็หนูยืนอยู่ก่อนอะแล้วหนูก็มาก่อนป้าตั้งนานแล้วด้วย
เอ้า ก็ใครจะไปรู้เห็นยืนเล่นโทรศัพท์อยู่อ่ะฉันก็นึกว่าไม่ซื้อสิ
เขาจะซื้อหรือไม่ซื้ออะป้าก็ไม่ควรทำแบบนี้ไหมคะมาทีหลังก็ไปต่อแถวห้องหลังสิ
นี่นางหนูมันจะอะไรกันนะกันหนาฮะคนอื่นเขายังไม่โวยวายเลยอะ
คนอื่นไม่โวยวายอ่ะใช่ว่าเขาจะพอใจนะคะป้าลองดูสายตาพวกเขาสิ
ก็ฉันรีบอ่ะ พวกเธอไม่มีน้ำใจกับคนแก่บ้างเลยหรือยังไง
น้ำใจน่ะมีค่ะ แล้วคนอื่นเขาก็รีบเหมือนกันป้าควรมีมารยาทบ้างนะคะ
เธอเนี่ยเป็นเด็กก้าวร้าวมากเลยนะพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนหรือยังไงฮะว่าไม่ควรพูดกับผู้ใหญ่แบบนี้น่ะ
สอนค่ะ แล้วก็สอนด้วยว่าผู้ใหญ่แบบไหนควรให้ความเคารพผู้ใหญ่แบบไหนไม่ควรเคารพ
นี่เธอ
เรียนเชิญคุณป้าไปต่อแถวใหม่ด้านหลังด้วยค่ะเชิญค่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะนางเด็กไม่มีมารยาท ไม่กินแล้วค่ะ โอ้ยไม่รู้จะออกมาทำไมกันเยอะแยะกว่าจะถึงคิวฉันก็นานพอดี
คิวต่อไปเชิญคุณป้าค่ะ
จ้าอุ้ยลูกสีชมพูสีม่วงเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
ได้สีเดียวจากคนละอัน
อุ้ยอันนี้ป้าขอทั้งกล่องได้ไหมคนเยอะที่บ้านหลานเยอะมากเลยอ่ะ
ถ้าหลานเยอะหนูให้อันนี้ อีกชุดหนึ่งแต่อันนี้ไม่ได้ต้องให้คนข้างหลังด้วยนะ โอเคไหม
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ จ้ะเชิญจ้า
โอ้ย จะไปพออะไรล่ะเนี่ย
ฮัลโหลค่ะแม่
เป็นไงคุณป้าเชิญก่อนเลยครับ
อ๋อ จะถึงคิวหนูแล้วค่ะ
โอเค
ค่ะแม่เดี๋ยวรีบกลับค่ะ
เอ้าเดินไปสิ จะเหลือถึงฉันไหมเนี่ย อีหนูรีบๆไปเนี่ยมันหมดเหลืออีก2 อันเองเนี่ย
นี่ป้าคะ
อะไรยะ แล้วมันยืนมองหน้าฉันทำไมเนี่ย
ป้าได้ของไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ได้ที่ไหนอะไรถ้าจำคนผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกค่ะ หนูเห็นนะว่าป้าได้ของไปแล้วอะแล้วไปแอบเนียนมาทำตัวเหมือนว่ายังไม่ได้อะ
นี่นางหนูอย่ามากล่าวหาฉันนะ ไม่มีสัมมาคารวะเลยจริงๆแล้วมาพูดจากับคนอายุเยอะกว่าแบบนี้ได้ยังไงอะ
งั้นป้ากล้าเปิดกระเป๋าให้หนูดูไหมล่ะคะ ถ้าป้าบอกว่าป้ายังไม่ได้จริงๆอะ
โอ๊ยเธอนี่ยังไงกันนะจะมาหาเรื่องคนแก่อย่างฉันทำไมเนี่ย
ไม่ได้หาเรื่องค่ะ แต่ก็อยากให้ป้าเห็นแก่ส่วนรวมบ้าง คนอื่นที่เขายังไม่ได้ก็เยอะแยะ หรือว่าคุณป้าอยากจะให้หนูตะโกนบอกคนอื่นเขาดีคะ คนเขาจะได้รู้กันไปเลย
อะไร อย่ามายุ่งกับกระเป๋าของฉันนะ
ก็ถ้าบริสุทธิ์ใจอ่ะ ไม่เห็นต้องกลัวเลยเนี่ยคะ
แล้วอะไรเนี่ยเด็กอะไรเนี่ยของของฉันนั่นน่ะ โอ๊ย
นี่ไงคะ ก็ไหนป้าบอกว่าป้ายังไม่ได้ไง ทำแบบเนี้ยไม่เห็นใจคนที่เขาต่อแถวรอแล้วยังไม่ได้ของบ้างเหรอคะ
เออ ฉันไปก็ได้ ยุ่งไม่เข้าเรื่องจริงๆเลยอะ นางเด็กไม่มีมารยาท
จริง ไม่น่ามาแจกเลยคนแบบเนี้ย
ได้ไปตั้งเยอะแล้วยังมันเนียนอีกค่ะ
จริง เมื่อกี้นะให้ไป2 ชุดยังไม่พออีก เอากี่ชุดจ๊ะ
เอาหนูเอาชุดเดียวพอค่ะ
ชุดเดียวพอเนาะ
ค่ะ
แต่ดีแล้วนะนางหนูทำดีมากเลยอะ
ค่ะ
เยี่ยม
เจอบ่อยคนอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่คนเยอะจังเนี่ยอยู่บ้านมาซื้ออะไรก็ไม่รู้ มันอร่อยมากตอนนี้โอ๊ย โอ๊ย นางเด็กไม่มีมารยาทนี่อีกแล้วเหรอข้าวก่อน ก็หาว่าฉันไม่มีมารยาทแล้วดูตัวเองตอนนี้สิโตป่านนี้แล้วยังจะแซงคิวเขาอีก ไม่มีจิตสำนึกจริงๆ คิวป้าเนี่ยนานจังวันนี้
ป้าครับ อย่าหล่นฮะ
อ้าวขอบใจมากลูก เอ้านางเด็กบ้านี่ ฉันว่าแล้วเห็นทำหัวแดงทำสีผมแบบเนี้ย ต้องไม่ใช่คนดีแน่ๆถ้าอยากจะมาแกล้งเอาคืนคนแก่หัวงอกอย่างฉันหรือไง
แล้วป้ามีหลักฐานเหรอคะว่าเนี่ยเป็นเงินของป้า
เอ้า ก็พ่อหนุ่มเขาบอกอยู่ว่าเงินฉันก็เงินฉันสิเธอนี่ยังไงนะ ทำบุญด้วยอะไรเนี่ยซวยทุกวันโอ๊ยตายแล้วช่วยด้วยหนูช่วยป้าด้วยลูกขโมยมันขโมยตังค์ป้าไปเอ้า
ไอ้บ้าเอ้ยร้ายกาจจริง
โอ๊ยลูก
วิ่งมาทำไมเนี่ย
เอาตังค์กลับมาให้ป้าด้วยนะ
โอ๊ยปล่อยเงินไป
ตายแล้วเงินฉันโอ๊ยค่าเทอมหลานด้วยเนี่ย จะทำยังไงเนี่ย
เอาไปเลยเอาคืนมาไม่เอาแล้ว
ได้ไหมหนูได้คืนไหมหนู
กระเป๋าป้าค่ะ
โอ๊ย ขอบคุณมากเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ยอย่าพึ่งสิ ป้าน่ะ ต้องขอบใจหนูจริงๆเลยนะ แล้วก็ต้องขอโทษด้วย ต่อไปเนี้ยป้าจะไม่ทำนิสัยเห็นแก่ตัว ที่ไม่เห็นแก่คนอื่นแบบนี้อีกแล้วอะ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นคราวหลังก็ระวังด้วยนะคะ ลาละค่ะ
จ้ะ ขอบคุณนะหนูนะ
ค่ะ
ขอบใจนะ